รำไปกินไป กับครูติ๊ก วันนี้นะคะครูติ๊กใส่ชุดเป็นแม่การะเกดค่ะ เกี่ยวอะไรกับเมนูวันนี้คะเมนูวันนี้คือน้ำพริกนั่นเองค่ะทำน้ำพริกกะปิกันนะคะน้ำพริกกะปิเนี่ยทุกคนรู้ไหมคะว่ามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ เครื่องปรุงและส่วนผสมมีดังนี้ค่ะกะปิน้ำตาลปี๊บน้ำปลามะนาวพริกขี้หนูมะเขือพวงน้ำพริกกะปิวันนี้นะคะครูติ๊กจะเอามาทานคู่กับผักต้มแล้วก็ผักสดนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยคือปลาทูนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มทำน้ำพริกกะปิกันเลยค่ะอ่าก่อนอื่นเลย ใส่กะปิก่อนค่ะกันพริกกับกระเทียมกระเด็นนะคะกะปิครูติ๊กจะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนโต๊ะใส่พริก ครูติ๊กเตรียมไว้สิบห้าเม็ดนะคะ พอพริกบุบแล้วนะคะใส่กระเทียมค่ะ พอพริกละเอียดนะคะแบบนี้นะใส่ มะเขือพวงค่ะติ๊กเตรียมไว้แค่สิบเม็ดนะคะอันนี้เราตำแค่พอบุบนะคะ ครูติ๊กจะตำแค่นี้ค่ะแล้วก็มาปรุงรสกันเลย น้ำปลานะคะหนึ่งช้อนค่ะหนึ่ง น้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ มะนาวค่ะมะนาวสองช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จใส่น้ำเปล่าค่ะน้ำต้มสุกนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ครูติ๊กไม่ใส่ค่ะอ่าเสร็จแล้ว ตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำพริกกะปิวันนี้ค่ะ